คุณอี้แป๊บหนึ่งนะคุณอี้ผมขออนุญาตแป๊บหนึ่งชุตินันท์ครับคุณไหวไหมผมได้ยินเสียงคุณร้องไห้เมื่อกี้เสียงดังมากเลย
ไม่ใช่หมาค่ะหมาในบ้าน
อ๋อเหรออ๋อ
ไอ้บ้า จี้ ช็อต feel
ในรายการโหนกระแสวันที่ 4 ธันวาคม ยังคงพูดคุยกันในประเด็นที่คุณทิพย์ซึ่งเป็น LGBTQ ถูกผู้หญิงคนหนึ่งหลอกให้รักสูญเงินนับล้านบาท ก่อนรู้ความจริง และตัดสินใจจบชีวิตตัวเอง โดยในรายการวันนี้ได้มีผู้เสียหายมาเพิ่มอีก2ราย คือคุณมุกและคุณกวาง ที่รู้จักกับมินตาคนนี้ผ่านทางแอปหาคู่เหมือนกัน ซึ่งถูกหลอกด้วยเรื่องราวเหมือนๆกัน ขณะที่ในช่วงหนึ่งชุตินันท์คนที่ปรากฏอยู่ในภาพ wedding คู่กับมินตรา ได้โฟนอินเข้ามาในรายการอีกครั้ง ก่อนจะมีการเข้าสายกับเจ้าของร้านกาแฟ ที่มินตราแอบอ้างว่าเป็นเจ้าของร้าน โดยให้ชุตินันท์ถือสายฟังไปด้วย แต่ระหว่างที่กำลังคุยกับเจ้าของร้าน มีเสียงสะอื้นยาวๆดังขึ้น มาจากสายของชุตินันท์เป็นระยะ ทางหนุ่มกรรชัยจึงหันไปถามว่า ชุตินันท์ไหวหรือเปล่า ร้องไห้อยู่ใช่ไหม ขณะที่ทางชุตินันท์ตอบกลับมาว่า อ๋อไม่ใช่ค่ะเสียงหมาค่ะ ทำเอาทุกคนในสตูถึงกับฮาลั่น ด้านแฟนๆรายการเข้ามาคอมเมนต์ว่าหมาร้องเสียงหลงมาก ฮาเสียงหมาหอบ ทำพี่หนุ่มรวนแล้วหนึ่ง ซึ่งสิ่งที่ผู้เสียหายทุกคนเล่าเหมือนกันคือ มินตาไปโกหกว่าพ่อเป็นนักการเมืองใหญ่ ระดับรัฐมนตรี แต่แม่เป็นบ้านเล็ก จึงไม่สามารถเปิดเผยได้ว่าพ่อเป็นใคร ชอบอ้างว่าตัวเองทำธุรกิจสีเทา เรื่องหวยเรื่องโต๊ะบอล จึงไม่สามารถทำธุรกรรมทางการเงินด้วยตัวเองได้ ทำให้เวลารับโอนเงินจากเหยื่อ จะเป็นบัญชีชื่อต่างกันออกไป ซึ่งทางกลุ่มผู้เสียหายไปสืบ จนรู้ความจริงว่า จริงๆ แล้วพ่อของเขาทำอาชีพขับรถ10 ล้อ มินตามักจะอวดอ้างในโลกออนไลน์ จะใช้ชีวิตติดแกรม ใช้ชีวิตหรูหรา ถ่ายรูปลงว่าอยู่ที่ร้านกาแฟประจำ ซึ่งเป็นร้านที่เขาแอบอ้างว่าเป็นเจ้าของร้าน แต่สุดท้ายก็เป็นแค่ลูกค้าที่ไปตีสนิทกับเจ้าของร้าน แล้วก็ไปหลอกกับเจ้าของร้านว่าจะมาทำธุรกิจด้วย พ่อเป็นสสอะไรต่างๆ นานา ก่อนที่เจ้าของร้านเขาจะเอะใจ สุดท้ายก็รู้ว่าไม่ใช่ความจริง ด้านคุณกวางหนึ่งในผู้เสียหายที่เคยเจอวีรกรรมของมินตาเล่าว่า ได้รู้จักกับมินราวๆเดือนตุลาคม ถึงเดือนพฤศจิกายน 2566 ผ่านทางแอป Tinder จากนั้นก็ทักมาพูดคุยกันทาง IG ซึ่งเมื่อเจอกันครั้งแรก เขาก็ให้โอนเงิน 101 บาท ซึ่งตนก็งง เจอกันครั้งแรกให้โอนเงินให้แล้ว ตนก็โอนให้ เป็นการจ่ายค่าพัสดุ ซึ่งตัวจริงกับในภาพ Tinder แตกต่างกัน มินตาชอบพูดว่า ชอบดื่มกาแฟ เขาอยากจะทำธุรกิจร้านกาแฟ ซึ่งตรงกับเรื่องราวของทิพย์ผู้เสียชีวิต ซึ่งก็มีเหตุการณ์หนึ่ง จู่ๆมินตามาร้องไห้ โดยอ้างว่าต้องการเงิน 35,000 บาท โดยบอกว่าพี่หุ้นส่วนที่ร้านหมูกระทะ ยืมเงินไปหมุนหวยใต้ดิน ตนก็บอกว่าเราเพิ่งรู้จักกันกล้ามายืมเงินเราหรอ ก่อนที่เขาจะเปิด statement ให้ดูว่า เดือนเดือนหนึ่งมีเงินเข้าเป็นล้าน ซึ่งเขาบอกว่าถ้าไม่ได้เงิน 35,000 บาทนี้ แม่จะรู้ และจะให้กลับไปอยู่กาญจนบุรี จะไม่ให้เจอกันอีก ซึ่งเพื่อนของตนก็พยายามห้าม ซึ่งตนก็ไม่ได้โอน รวมที่ตนเสียหายไปทั้งหมด 900 บาท ส่วนทางด้านชุตินันท์คนที่ปรากฏในภาพ wedding คู่กับมินตาบอกว่า หลังเรื่องราวเป็นข่าวขึ้นมา เรื่องราวพฤติกรรมที่ผู้เสียหายแต่ละคนโดน เป็นแบบเดียวกันทั้งหมด ของตนก็เช่นเดียวกัน ส่วนเรื่องแต่งงานนั้น เตรียมงานไว้แล้ว 90% แต่สุดท้ายมาเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ คนในครอบครัวก็ให้กำลังใจ ส่วนในเรื่องสินสอดในงานแต่ง ก็มีแหวนที่เป็นของเขา และก็มีหมวกที่เขาบอกว่าเป็นของเพื่อนของเขาที่อยู่นนทบุรี โดยทางญาติของทิพย์บอกว่า เป็นแหวนที่ทิพย์เป็นคนซื้อให้ และหมวกทิพย์ก็เป็นคนซื้อให้ ซึ่งทิพย์เห็นและรับรู้ทุกอย่าง ก็บอกว่าเสียใจทำไมทำกับเขาแบบนี้ จนสุดท้ายก็ฆ่าตัวตาย ซึ่งความเสียหายทั้งหมดของทิพย์มากกว่า 2 ล้านบาท ที่เคยเอาบ้านไปจำนอง รวมถึงกู้นอกระบบ กู้ยืมเพื่อนคนใกล้ชิด รวมๆแล้ว 6 ล้านบาท ทางด้านเจ้าของร้านกาแฟบอกว่า น้องมินเข้ามาเป็นลูกค้าปกติ ที่มากับกลุ่มเพื่อนที่เปิดร้านหมูกระทะด้วยกัน ซึ่งก่อนหน้านี้ตนไม่ทราบ ว่าน้องมินเอาร้านกาแฟตนไปแอบอ้าง แต่ก่อนออกรายการถึงได้ทราบเรื่อง ซึ่งที่ผ่านมาเขาก็เคยเสนอตัวที่จะมาร่วมเป็นหุ้นส่วน แต่สุดท้ายไม่ได้ร่วมลงทุน ขณะที่ทางด้านคุณน้ำเจ้าของโรงแรมเล่าว่า รู้จักกันตั้งแต่มกราคม ตนก็ถูกหลอกคล้ายกัน ส่วนโรงแรมที่เขาบอกว่าเป็นเจ้าของนั้น เขาเป็นคนบริหารดูแล แต่ใช้ชื่อของตนเป็นเจ้าของ ซึ่งมินตาร่วมลงทุน 300,000 บาท ก่อนจะมีการเลิกลากันไป เพราะรู้ว่าคบกับคนชื่อทิพย์